ครับวันนี้ช่อง ทอปฟิชชิ่ง นะครับเราก็มาสวนปาล์มนะครับวันนี้ จ้างก็จะตัดปาล์มนะครับเนาะ ปาล์มก็ประมาณสิบปีแล้วนะครับ สิบปีได้นะครับทลายครับ ใหญ่พอสมควร นะครับวันนี้นะครับ เราตัดเพิ่งได้ สองแถวนะครับ อยากจะให้พาพี่น้องเบิ่งนะครับทลายปาล์มนะครับเนาะ ปลูกในภาคอีสานเฮาก็ถือว่าได้ผลนะครับเนาะ นี่ทลายปาล์มนะครับ น่าจะประมาณสิบ นะครับสิบกิโลขึ้นนะครับแต่ละทลาย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ขนาดต้นต้นปาล์มนะครับเนาะอันนี้ก็ประมาณ แล้วแต่ต้นนะครับ บางต้นมันก็ยัง บ่สูงปานใดนะครับ แต่บางต้นที่มันสูง มันก็ทลายใหญ่ อันนี้ครับ ต้นยังน้อยอยู่นะครับมัน มัน อยู่ไกลกันกับต้นไผ่นะครับมันก็เลยบ่ค่อยได้ขึ้นปานใดนะครับเนาะ อันนี้ก็ ทลายกัน ประมาณ สามถึงสี่ กิโล นะครับแต่ละทลาย เอามาดู เอามาเบิ่งใน ทลายปาล์มนะครับ ต้นที่มันสมบูรณ์ นะครับ ระยะห่างของการปลูกแถวนี้น่าจะอยู่ประมาณแปด นะครับแปดเมตรแถวแรกสีปลูกกว้างนะครับเก้าเมตร อันนี้เพิ่นย่นระยะลงมาเหลือแปดเมตรนะครับเนาะ ระยะห่างนะครับทลายมันก็ ถือว่าต้นนี้ถือว่า ทลายใหญ่นะครับต้นสูงทลายก็ ใหญ่ตาม นะครับ อาจจะ สิบกว่าโลกับเกือบซาวเนาะบางทลายก็ บางซาวแล้วครับ นี่นะครับ อันนี้แถวนี้เพิ่นตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ลูกรวงนะครับเนาะ นี่เพิ่งเพิ่นตัดได้สองแถว นะครับ ถือว่า งวดนี้ได้ได้หลายอยู่นะครับ ปาล์ม ตัดได้สองแถวนี้ก็ว่าสิขน ครับ ไป ขายซะก่อนนะครับราคาปาล์มอยู่ที่ประมาณหกบาทนะครับ หกบาท ถือว่าได้อยู่นะครับ ครับยาวไปพ้นแต่ว่าที่เหลือนะครับเพิ่นยังบริตัดนะครับฝั่งทางนู้นเพิ่นยังบริตัด นะครับคิดว่ากสิทธิ์ ได้อยู่นะครับ งวดที่แล้วเราได้อยู่ประมาณเกือบ เกือบสองตันห้านะครับเนาะ นะครับเพราะว่าเป็นต้น ฝนพอดีนะครับ บางแถวบ่อยากเอารถเข้ามาบ่ได้ครับเรายังบ่ได้ปรับพื้นที่ เราสิได้เอารถไถนะครับเนาะ รถไถเดินตามเรานะครับ ถอยขึ้นไปนะครับเรายังบ่ได้ปรับพื้นที่ให้รถยนต์เข้ามาได้ นะครับ นี่ก็เป็นระบบน้ำนะครับเนาะ น้ำแทงน้ำเขาก็สองทางนะครับปล่อยแต่แต่ละ ยามแล้งนะครับ ครับนี่ก็เป็นต้นปาล์มนะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับ วันนี้นะรอบแรกนะครับเต็มรถ ลายใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นี่นะครับเราก็ได้มาขายปาล์มนะครับ